หนูมากินของเขาทำไมลูกของหนูอยู่ในบ้าน อันนี้ของเขาไหนว่าหนูไม่กินไง โอ้ยกินใหญ่เลย What you eating? Why you pick another one? Huh? Where your own one? Where your nut? Your proper nut? Come on. You want to come to get inside? Bam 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 ลูกสาวใครวะมาแต่เช้าจังเลยจังเลยจังเลย เอากินของเขาใหญ่เลยไม่กินของตัวเองแล้วเหรอ อันนี้แม่ซื้อมาใหม่นะเนี่ย อันนี้เป็นถั่วใหม่นะคะท่านผู้ชม จุ๋มศรีซื้อถั่วใหม่มาให้น้องกิน ลูกสาวใคร ลูกสาวใครเนี่ย นี่นะคะ ถั่วใหม่นะคะเนี่ย อันนี้เป็นแบบใหม่นะคะ ไม่ใช่อันเก่านะ อันเก่ามันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะคะ แต่อันนี้ โอ้ยน้องตกใจตกใจพี่เบนพี่เบนน่ะทำอะไรน้อง เอามาใหม่มาใหม่อีกตัวนึงอ่ะน่ะเห็นไหมแบมแบมดูเสียงนางนะคะ
Another school.
อันนั้นน่ะยัวมันมาก่อนแล้วแบมแบม you นั่นแหละทั้งนั้นน่ะ
What?
You จะทำของแบมแบม I
What? A small school.
You เก่งนะ you นี่ you ไป แบมแบมมาก่อน โอ้ดูเสียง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 นางค่ะเสียงนางนางขู่ใหญ่เลย
No eat.
ก็ eat together ก็ได้นี่
No cold.
ทำไมแบมแบมเขากลัวเนี่ยของ you อะไรจะนั่นของแบมแบม I เนี่ยอีตัวเนี้ย
It's okay. Just stop recording then.
นุ่นดู ดูดูแบมแบมนุ่นชีนั่งกินสงบเสงี่ยมอยู่นุ่นเห็นไหมส่วนตัวนี้ ดื้อ
He's sitting on the chair. <laughs> He's sitting on the chair.
เนี่ยดูแบมแบมนะคะ น่าสงสารลูกหนูไหมหนูหนูหนูดูยังยังยังกินด้วยกันก็ได้ลูก
See, they just got a socially distance.
ดูแบมแบมแบมมาหาแม่ลูกมา แบมเอ้ย แบมมาหาแม่มา แบมแบมหามามีเร็ว เร็วเร็วแม่เอาให้กินอีกแบมแบม
Too socially distant.
แมวมาแล้วหนุ่มเบน โอ้แบมเหมือนแมวมาค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูแมวนะคะ แมวแมวนาก็แอบนะคะหนุนหนุนเดินละเดินละ แมวเดินค่ะเดินค่ะ ดูสิแมวแอบ แบมแบมมาหาแม่มาไอ้ลูกเนาะหนูกลัวเหรอลูก เขาจะทำอะไรหนู นะใครอ่ะใครอ่ะใครมาหาแบมแบมลูก เขาจะมาอีกไหมเขาจะมาอีกไหมดูแมวจอบนะคะดูแมว ให้ดูแมวนะคะหนูหนูหนูแมวนางจอบอยู่นะคะหนูหนูเห็นไหม เห็นแมวไหมนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะแมวแมวแมว นางมาจอบกระรอกจุ๋มจ้าแมวก็โอ้ยเนาะแมวกับพ่อแมวแบบนี้ กระรอกก็หิวหิวหิวแบมแบมชอบอันนี้เหรอลูก อ๋อหนูชอบอันนี้อยู่เหรอ ดูขนนางผมขนแบมแบมสวยมากเลยนะ ดูหน้าดูตาดูฟันดูฟันนางสิ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆยิ่งน่ารักแบมแบมเนี่ย ลูกสาวใครลูกสาวใคร ลูกสาวใครลูกสาวใคร ลูกสาวแบมแบม แม่จุ๊มแม่จุ๊มแม่จุ๊มลูกสาวแบมแบม